สวัสดีครับ ก็เจอกันอีกแล้วนะฮะกับมิสเตอร์ดอนนะครับ รอบนี้ ครั้งนี้เป็น อี พี ที่สามเนาะเรากำลังจะพูดถึงเรื่องภายใต้งานของโลจิสติกเนี่ยจะประกอบไปด้วยฟังก์ชันไหนบ้างอ่าตอนนี้เราลองมา recap อีกครั้งหนึ่งจากครั้งที่แล้วเนี่ยที่เราคุยกันนะฮะจาก อี พี ที่สองเนี่ยเรากำลังพูดถึงตัววัดผลนะฮะที่เราใช้ในการวัดงานของการบริหารจัดการโลจิสติกมีอะไรบ้างโอเคทั้งหมดเนี่ยที่คุยกันครั้งที่แล้วเนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมดเจ็ดหัวข้อนะฮะที่เราจะเอาไว้ใช้วัดคุณภาพงานของโลจิสติกนะฮะเจ็ดหัวข้อนี้ก็จะมีอะไรบ้างในภาษาอังกฤษเขาก็จะเรียกว่า seven R's R นี่ก็คือ right right ก็คือถูกต้องตรงเวลาอะไรทำนองนั้นทำนองนั้นโอเคอันดับแรกเนี่ยที่เราคุยกันครั้งที่แล้วก็คือจะเป็นเรื่องของการส่งสินค้านะที่ถูกต้องถูกตัวอันที่สองก็คือถูกจำนวนนะฮะอันที่สามก็จะเป็นเรื่องของสภาพของสินค้าที่ส่งไปเนี่ยมันจะต้องตรงตามที่ลูกค้าต้องการอันที่สี่ก็จะเป็นเรื่องของสถานที่การส่งมันก็ต้องส่งให้ถูกที่ถ้าส่งไม่ถูกที่ก็เกิดก่อให้เกิดต้นทุนนะฮะอันที่ห้าก็จะเป็นเรื่องของตรงเวลานะฮะไอ้ตรงนี้ก็เหมือนกันตรงเวลานี่ก็คือเวลาส่งเนี่ยก็ให้ตรงเวลาตามที่เขานัดหมายนะครับผมอันที่หกก็คือตรงผู้ส่งเวลาเราส่งไปให้กับคนที่เขาสั่งเนี่ยก็แน่นอนมันก็ไม่ก่อให้เกิดต้นทุนที่มันเพิ่มขึ้นมานะฮะแต่ถ้าเกิดตราบใดที่เราส่งไปผิดเนี่ยมันก็ต้องมีการส่งกลับคืนมาก็ต้องส่งกลับไปให้ลูกค้าที่ถูกต้องอีกมันก็ก่อให้เกิดต้นทุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินหรือว่าเรื่องของเวลาส่วนอันสุดท้ายเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของการตั้งราคาที่ถูกต้องซึ่งเรื่องของการตั้งราคาที่ถูกต้องเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยเอามาใช้วัดผลสักเท่าไหร่เพราะว่าจริงๆแล้วในการตั้งราคาที่ถูกต้องครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยเขาตัดสินใจได้ชัดเจนว่าเขาจะใช้เราหรือไม่ใช้เราเนาะโอเคอันนั้นคือคือคือสิ่งที่เราคุยกันเมื่อ อี พี ที่แล้วทีนี้พอมาครั้งนี้เนี่ยเรากำลังจะพูดถึงเรื่องของฟังก์ชันหรือว่าส่วนงานต่างๆที่อยู่ภายใต้โลจิสติกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างก่อนอื่นเนี่ยตามที่เราเข้าใจเนี่ยก็คือโลจิสติกคือการเคลื่อนย้ายสินค้าใช่ไหมครับจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งจริงๆโลจิสติกเนี่ยมันต่างกันยังไงกับ supply chain supply chain จะเป็นขบวนการในการเปลี่ยนรูปแบบของวัตถุดิบนะให้เป็นสินค้าเพื่อที่จะส่งไปให้ลูกค้าอันนั้นเรากำลังพูดถึงเรื่องของ supply chain management นี่คือกระบวนการของ supply chain แต่ถ้าเกิดเป็นโลจิสติกโลจิสติกจะเป็นจะเป็นส่วนหนึ่งของ supply chain มันจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเคลื่อนย้ายสินค้านะฮะหรือว่าวัตถุดิบจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง นะฮะ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วไอตัว เค พี ไอ ทั้ง เจ็ด ตัวเนี่ยเอาตีไปสัก หก ตัวแล้วกันที่ผมพูดถึงเราตัดไอเรื่องของราคาที่ถูกต้องออก ไอหกตัวเนี่ยมันสามารถเอามาทำเป็นตัววัดผลทางด้านโลจิสติกได้ นะเรื่องของการขนส่ง จัดส่งหรือว่าการเคลื่อนย้ายนะฮะ อ่ะตอนนี้ ถ้าเรามาพูดถึงเรื่องฟังก์ชันงานนะที่เกี่ยวข้องกับโลจิสติก มีอะไรบ้าง โอเคอันดับแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของ นะฮะการขนส่งนะการขนส่งไม่ว่ามันจะรวมถึง ในส่วนของการเคลื่อนย้ายขนส่งเนี่ยโดยใช้รถโดยใช้รถรางนะฮะเครื่องบิน อะไรพวกเนี้ย มันเป็น mode of transport นะฮะอันนี้เนี่ยเราจะเกี่ยวมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของโลจิสติกหมดเลยเพราะว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่จะนำพาสินค้าวัตถุดิบจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งโอเคอันนี้อันแรกนะฮะอันที่สอง เรากำลังจะพูดถึงเรื่องของคลังสินค้า ทำไมคลังสินค้าถึงมีเป็นส่วนหนึ่งของโลจิสติก ก็เพราะว่าคลังสินค้าเนี่ยมันจะเป็นที่เก็บสินค้านะฮะเวลาที่ว่าเราทำการเคลื่อนย้ายสินค้าจากจุดหนึ่งนะฮะไปปลายทางเนี่ย บางครั้งเนี่ยเราต้องการที่ต้องเราต้องการที่จะชะลอเวลาในการส่งสินค้าให้ถึงมือผู้รับเนี่ย ตรงตามเวลาที่เขาต้องการบางครั้งมันออกมาก่อนทีนี้ถ้าเกิดออกมาก่อนเนี่ยลูกค้าก็อาจจะปฏิเสธไม่อยากจะรับสินค้าเขาก็ต้องหาที่จัดวางสินค้าเพื่อรอเวลา นะฮะการจัดวางสินค้าตรงนี้แหละ เราก็ต้องเก็บเข้าไปในคลังสินค้าดังนั้นคลังสินค้าเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่ง ของกระบวนการโลจิสติกในการเคลื่อนย้าย นะฮะอันดับที่สามนะฮะก็จะเป็นส่วนงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ทรี พี แอล หรือว่า Third Party Logistics Third Party Logistics ก็คืออะไรเป็นบริษัทที่ให้บริการทางด้านโลจิสติกนะฮะ ซึ่ง มีหน้าที่ในการสนับสนุน บริษัทที่ทำหน้าที่ผลิต นะฮะผลิตสินค้าเป็นหลัก ปัจจุบันนี้ถ้าท่านอาจจะสังเกตว่าบริษัทหลายๆบริษัทเนี่ยเขาไม่ไม่ต้องการที่จะลงทุนในเรื่องของโลจิสติกแล้วเพราะว่าเขามองว่าไม่ใช่เป็นธุรกิจหลักของเขาเนี่ยเขาอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการผลิตนะฮะสินค้าของเขาแล้วก็การจัดจำหน่ายสินค้าของเขาโดยให้บริษัทโลจิสติกเนี่ย นะเข้ามาช่วยดูแลในเรื่องการขนย้ายนะฮะสินค้านะฮะ ไม่ว่าจะเป็นจากซัพพลายเออร์นะฮะไปยังโรงงาน ในในส่วนต่อไปก็คือส่วนที่สี่ส่วนที่สี่นี้ก็จะเกี่ยวข้อง อีกส่วนหนึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำ reverse logistics reverse logistics นี่คืออะไร reverse logistics นี่ก็คือจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการ คืนสินค้านะฮะ จากเดิมเนี่ย มันจะอยู่ในมือลูกค้าและเวลาเรา reverse กลับไปแล้วก็หมายมันก็หมายความว่าเราจะส่งสินค้ากลับไปย้อนขึ้นไป upstream ก็คือย้อนขึ้นไป ไปยังโรงงานขึ้นไป ในกรณีไหนบ้างในกรณีที่สินค้ามีปัญหานะฮะแล้วต้องการที่จะคืนสินค้าลูกค้าได้รับสินค้าผิดตัว แน่นอนบริษัทหรือว่าปลายต้นทางเนี่ยฮะบริษัทของที่ทำหน้าที่ในการในการจ่ายสินค้าให้กับลูกค้า หรือว่าขายสินค้าให้กับลูกค้าเนี่ยเขาก็จะทำงานเก็บรวบรวมสินค้าที่จะต้องส่งคืนแล้วก็ส่งกลับไปยังโรงโรงงาน บางครั้งในสินค้าที่เขาส่งคืนมาก็เป็นสินค้าที่ คุณไม่มีคุณภาพแล้วล่ะ แต่ว่าลูกค้าก็ไม่สามารถที่จะบริหารจัดการในการที่จะทิ้งสินค้าเหล่านั้นได้ เพราะบางครั้งก็จะมีกฎระเบียบจากทางรัฐบาลว่ามันเป็นสินค้าที่ เป็นสารพิษนะ หรือว่าเป็นสินค้าอันตราย ดังนั้นเนี่ย หน้าที่ของเขาก็คือเขาต้องการที่จะลดต้นทุนของเขาโดยการส่งคืนกลับโรงงานให้โรงงานเป็นผู้ทำลายนะฮะ ทีนี้พอเรามาดูเรื่องของเนี่ยส่วนเรื่องของ transport เรื่องส่วนเรื่องของ transport เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับโลจิสติกยังไง คือมันเกี่ยวข้องก็คือเป็นหน่วยของการขนส่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถ ไม่ว่าจะเป็นรถรางเครื่องบินอะไร เหล่านี้เนี่ยคือ คือเขาทำหน้าที่ในการการขนย้ายสินค้า ดังนั้นงานตรงนี้เนี่ยที่เขาทำอยู่เนี่ยในบริษัทขนส่งเนี่ย งานของเขาหลักๆ ก็คือรับออเดอร์มาจากลูกค้า ลูกค้าให้ไปส่งที่ไหน นะฮะ บริษัทที่เป็นขนส่งเนี่ยเขาก็จะทำหน้าที่ไปรับสินค้านะฮะแล้วก็ไปส่งสินค้าตามเวลา ที่ลูกค้า ต้องการ นั่นหมายความว่าเขาจะต้องทำเวลา นะฮะในการไปส่ง ถ้าเกิดว่าไปส่งช้าอาจจะมีค่าปรับ แต่ถ้าเกิดไปส่งเร็วเขาก็ไม่สามารถทำรอบได้ ดังนั้นเนี่ยในการบริหารจัดการเรื่องการขนส่งเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องเรามาเราจะต้องมานั่งวางแผนเรื่องของ lead time ก่อน นะฮะบริษัทส่วนใหญ่เนี่ยที่ทำหน้าที่ในการจัดส่งเนี่ยเขาจะไปคุย lead time กับลูกค้า ลูกค้านี่ก็คือบริษัทที่เป็นผู้ขายนะ ไปวางแผนก่อนว่า ในระยะเวลาในการจัดส่งเนี่ย ไปให้ลูกค้าของ บริษัทขายเนี่ยมันต้องใช้เวลากี่วัน นะฮะส่วนใหญ่เนี่ยเนื่องจากพื้นที่ประเทศไทยเนี่ยมันค่อนค่อนข้างที่จะมันมีหลายหลายทิศใช่ไหมภาคเหนือภาคใต้ตะวันออกตะวันตกนะฮะ ตะวันออกเฉียงเหนืออะไรเงี้ยมันก็กระจัดกระจายเป็นพื้นที่ไปเป็นเป็นภาคไปดังนั้นเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยลูกค้า ที่เป็นบริษัทขายเขาจะมี hub hub ก็คือเป็นศูนย์กลางในการกระจายสินค้าอยู่ในแต่ละจุด นะดังนั้นบริษัทโลจิสติกเนี่ยเองก็เหมือนกัน เวลาจะเราจะทำการจัดส่งเนี่ยนะยกตัวอย่างสมมุติเขาไม่มีบริษัทขนส่งเนี่ยคือเขาไม่มี hub ไม่มีจุดกระจายสินค้าแล้วกันเขาทำหน้าที่ในการขนส่งอย่างเดียว งานของเขาก็คือเขาจะต้องรับสินค้าจากโรงงานยกตัวอย่าง ไปส่งยัง จุดกระจายต่างๆ แน่นอนอยู่แล้วสมมติว่าโรงงานเขาอยู่ภาคกลางถูกไหมภาคกลางเนี่ยก็คือในแถบกรุงเทพเนี่ยแถบภาคกลางนี่แหละ เวลากระจายไปภาคเหนือเขาจะต้องคำนวณก่อนว่า เวลาส่งโดยรถขนส่งเนี่ยหรือว่ารถทรัคเนี่ย มันใช้เวลากี่วันไป อาจจะเป็นวันครึ่งหรือว่าคืนหนึ่งภาคใต้อาจจะเป็น คืนหนึ่งถ้าเกิดในกรุงเทพเนี่ยก็อาจจะเป็นวันหนึ่งนะฮะหรือถ้าเกิดอยู่บนเกาะยกตัวอย่างเห็นไหมฮะบนเกาะภาคใต้จะมีเกาะเยอะแยะเลย เวลาส่งสินค้าไปเนี่ยบางทีมันกินเวลาทั้งสองคืนเพราะว่าเวลาเขาส่งไปเนี่ยจากจากโรงงานเนี่ยไปยังภาคใต้เนี่ยก็ กินเวลาไปแล้วคืนหนึ่ง แล้วไหนจะต้องรอรถขึ้นท่าอีก นะฮะ เพื่อที่จะไปส่งบนเกาะอันนี้ก็อาจจะข้ามวันไปเป็นอีกคืนหนึ่ง อ่าโอเคมากที่สุดก็ก็อาจจะประมาณสักคืนสองคืนก็แล้วแต่การคำนวณนะฮะตอนนี้การที่เราจะบอกว่า รถเนี่ยใช้เวลากี่วันเนี่ยเราเองก็ต้องไปดูในเรื่องของ อัตราการเร่งของรถว่าความเร็วของรถเนี่ยเขาใช้อัตราการเร่งเท่าไหร่ถ้าเกิดเขาสามารถที่จะเร่งความทำความเร็วได้การระยะเวลาในการส่งสินค้าไปก็ทำให้สั้นลงแต่ถ้าเกิดว่าเขาต้องเขามีข้อจำกัดนะฮะมี mileage ที่เขาจำกัดอยู่ว่าให้วิ่งห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือว่าหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย แน่นอนรถก็ถึงช้านะอันนี้อันนี้ผมพยายามจะบอกว่าเวลาจะบริหารจัดการเรื่องการขนส่งเนี่ย คืออย่าเราพยายามต้องยึดหลักจากความเป็นจริง ต้องเก็บข้อมูลจริงๆไม่ใช่ว่าเราจะ ทำให้ลูกค้าพอใจสมมติลูกค้าเราก็คือบริษัทขายแล้วเออไม่เป็นไรครับผมสามารถส่งให้ตรงภายในหนึ่งวันได้อะไรเงี้ยซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยถ้าเกิดเราส่งไม่ได้เนี่ยเราอาจจะมีค่าปรับ นะฮะ อันต่อมา จะเป็นเรื่องของ warehouse บริษัทที่ทำหน้าที่ในการจัดเก็บสินค้า ปกติแล้วเนี่ยบริษัทที่ทำหน้าที่ในการจัดเก็บสินค้าเนี่ยเขาจะมีคลังสินค้าของเขาเองหรือบางครั้งเนี่ยเขาก็ outsource ไปเช่าพื้นที่มาแล้วก็เขาจัดแหลกขึ้นมาเลย เต็มเลย ไม่รู้กี่ตารางเมตรอ่ะอาจจะเป็น หนึ่งพันสองร้อย ห้าพัน ตารางเมตรหรือว่าอาจจะถึงหมื่นตารางเมตร อ่าแล้วก็ในพื้นที่ขนาดนั้นเนี่ยเขาก็อาจจะ ใช้ประโยชน์จากความสูง นะฮะในการจัดสินค้าเขาก็ต้องติดตั้งแหลกถูกไหมเขาก็ต้องมีการลงทุนเข้าไป ดังนั้นเนี่ยเวลาที่ว่าบริษัทที่ดูแลเรื่องของการจัดเก็บเนี่ยเขาจะคิดค่าใช้จ่ายโดยการชาร์จลูกค้าเวลาลูกค้าเนี่ยเอาสินค้ามาเก็บที่เขา นะฮะอันนี้คือชาร์จขาเข้าแล้วนะ แล้วก็เอามาเก็บกี่วันก็ชาร์จอีก rate หนึ่ง เวลายกลงมาก็ชาร์จอีก rate หนึ่ง สรุปก็คือ มันจะมี กิจกรรมนะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการรับสินค้าเข้ามาจัดเก็บแล้วก็จ่ายออกไป อ่าสามกิจกรรมดังนั้นค่าแรงเนี่ยในการที่จะชาร์จลูกค้าเนี่ยในเรื่องของการจัดเก็บสินค้าเนี่ยมันขึ้นอยู่กับแรงงานหรือว่ากิจกรรมที่มันเกิดขึ้น อันนี้มันจะต้องทำการทำการวางแผนเหมือนกันนะ เวลาที่ว่าเราจะทำการวางแผน เราก็ต้องมานั่งดูว่าเราจะชาร์จลูกค้าเท่าไหร่ ก็ต้องดูว่าจำนวนที่ลูกค้าต้องการที่จะเอามาเก็บอ่ะ มันมีปริมาณทั้งหมด คิดคิดแล้วเนี่ยประมาณกี่วัน กี่วันนี่หมายความว่าสินค้าที่เอามาเก็บที่เราเนี่ยประมาณหนึ่งใช้เวลาเก็บกี่วัน สองจำนวนเท่าไหร่ จำนวนเท่าไหร่นี่จริงๆแล้วเนี่ยโดยปกติเขาจะทำให้เป็นมาตรฐานนะฮะ โดยการที่จะให้ลูกค้าของเขาเนี่ยบรรจุสินค้าของเขาลงไปในกล่อง แล้วก็เก็บเอาไปในเก็บเข้าไปในที่เก็บเขาเรียกว่าใน rack นะฮะ อันนี้ถ้าเกิดเขาจัดสรรเป็น rack เป็น rack ได้เนี่ยเขาจะสามารถที่จะดูความสามารถในการจัดเก็บเขาได้ว่าเขาสามารถจัดเก็บได้ทั้งหมดประมาณกี่ rack มันจะง่ายในการบริหารจัดการในการคำนวณต้นทุน แล้วก็ในการคำนวณรายได้ของเขาอ่ะอันนี้อันนี้คือหลักการในการที่เขาจะทำธุรกิจนะฮะที่เขาใช้ในการชาร์จลูกค้านะครับผม และอันต่อมาก็จะเป็นในส่วนที่ สาม จะเป็นเรื่องของว่าเขาเรียกว่า third party logistics ปกติ third party logistics เนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการบริหารจัดการโหมดของ transport คือพูดง่ายๆว่าก็คืองานทางด้านโลจิสติกเนี่ยเขาจะเหมาหมดเลย เขาทำหน้าที่ในการเดินเข้าไปที่บริษัทผู้ผลิต แล้วก็นำเสนอว่าเขามีบริษัทนะ เขามีกิจกรรมอะไรบ้าง ลูกค้าไม่ต้องมาแตะเลย ลูกค้าก็สามารถแค่ทำการเอาสินค้ามาให้เขา เขาจะคำนวณออกมาเลยว่า เวลาที่เราเขาจะชาร์จเราเนี่ย คือบริษัทที่เป็น third party จะชาร์จลูกค้าเขาเนี่ยเขาจะชาร์จเท่าไหร่นะฮะต่อสินค้าหนึ่งชิ้น ดังนั้นเนี่ยเวลาที่ว่า third party เขาไปคุยกับทางลูกค้า ซึ่งเป็นบริษัทขายเนี่ยบริษัทผู้ผลิตเนี่ยเขาจะถามว่าสินค้าเป็นอะไร ต่อชิ้นหนักเท่าไหร่นะฮะแล้วปริมาณ volume เท่าไหร่นะฮะจะโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยเวลาในการจัดเก็บเนี่ยกี่วัน เพราะว่าเขาจะได้เอามาคำนวณเรื่องของค่าใช้จ่าย แล้วก็แปลงออกมาเป็นตัวชาร์จนะฮะอัตราชาร์จเพื่อที่เขาจะชาร์จไปที่ลูกค้าทำไมเขาถึงต้องคำนวณอย่างนั้น เพราะว่าเขาต้องบริหารจัดการต้นทุนเขาด้วย อย่าลืมนะครับว่าบริษัท third party เนี่ยเขาต้องไป outsource อีกทีหนึ่งหรือว่าเขาอาจจะมีคลังของเขาเอง เขาก็มีต้นทุนในการทำธุรกิจ ดังนั้นเนี่ยเขาจะทำเขาจะได้คำนวณออกมาว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเพื่อที่จะให้ได้จำนวนกำไรประมาณนี้เขาควรจะชาร์จลูกค้าเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นส่วนที่ สาม แต่ส่วนที่สี่เนี่ย reverse logistics เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยงานตรงนี้มันจะเป็นงานที่มันเป็นงานแฝงนะฮะของบริษัทโลจิสติกอยู่แล้ว ซึ่งแน่นอนถ้าเกิดมันมีกิจกรรมในการเอาสินค้ากลับคืนส่งไปยังโรงงานเนี่ยมันก็ต้องมีค่าใช้จ่าย เพราะว่ามันเป็นกิจกรรมหนึ่งถูกไหมฮะ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยทางบริษัทผู้ผลิตเนี่ยเขาไม่อยากจะเสียหรอกไอ้ไอ้ค่าค่าโลจิสติกที่ส่งกลับเนี่ยเพราะว่ามันเป็น non value added นั่นหมายความว่ามันไม่มีมูลค่า คือคือมันเป็นต้นทุนเพียวๆเลย แต่ในการจัดส่งไปยังลูกค้าเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยมันยังมีการจัดส่งเพื่อที่จะเอาไปขายถูกไหมฮะ อันนี้อันนี้เป็นเป็นสี่เรื่องที่อยู่ภายใต้งานของโลจิสติก วันนี้เนี่ยผมก็ใช้อาจจะใช้เวลามานานพอสมควรแล้ว อันนี้ก็มันเกือบเกือบยี่สิบนาทีแล้วแหละนะฮะ ผมก็ขอจบนะฮะการแชร์ความรู้เกี่ยวข้องกับเรื่องของส่วนประกอบ หรือว่าส่วนงานของโลจิสติกเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ บายฮะ